สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะครับก็อยู่บนรถเนาะ กำลังไปทำงานเลยครับ ว่างๆเนาะก็เลยมาอัพคลิปนะครับมาอัปเดตนะครับ ข้อมูลนะครับข่าวสาร วันนี้นะครับมาเรื่องเกี่ยวกับ จอกลางนะครับ หรือว่า Sync 4A ของเรานั่นเองนะก็เรียกง่ายๆกันว่าจอกลางแล้วกันเนาะ ก็หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับว่า ฟอร์ดปล่อยอัปเดตนะครับให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่เนาะเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะครับ ท่านได้อัปเดตแล้วนะครับ หลังจาก ลูกค้าเรียกร้องกันมาเป็นปี นะครับ ปีกว่าด้วยบางที2ปีไหมเนาะถ้าเกิดตั้งแต่ปีแรกก็น่าจะ2ปีนะครับอ่ะช้าหน่อยครับ แต่มันก็มาเนาะก็มองในมุมมองหนึ่งในแง่ดีก็มานะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโอ้โหต่างกันสมัยก่อนเลย สมัยก่อนนานด้วยนะตอนขออะไรแล้วแบบบางทีก็ไม่ได้ด้วย แต่ครั้งนี้นานหน่อยก็มานะครับ ต้องเข้าใจนะตอนเราทำอ่ะมันเป็นระบบใหญ่ครับ องค์กรใหญ่อะตอนเราทำอะไรไปเขาก็ต้องมีการประชุมเก็บข้อมูลนู่นนี่นั่นผลสุดท้ายก็ปล่อยมาครับ ก็ต้องอันนี้ก็ต้องให้เครดิตฟอร์ดแบบเต็ม 100% เลยนะครับ ให้เครดิตทั้งในมุมที่เป็นลูกค้านะครับ แล้วก็ให้เครดิตทั้ง ที่เป็นเซลล์เลยนะครับ บริษัททำอย่างนี้ปุ๊บแบบ เด็กๆมันก็ใจชื้นอ่ะ ใช่ป่ะบางทีโดนว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนมันได้เป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วแบรนด์เราเนี่ยไม่ เขาเรียกนะไม่ทิ้งลูกค้าพร้อม support นะครับ เป็นการเติบโตที่ดีขึ้นมากๆนะครับ หลังจากอยู่กันมาเป็น10ปีผมต้องบอกเลยนะช่วงการพัฒนาของ Ford เนี่ยดีขึ้นมากๆนะครับในหลังบ้านนะครับ แต่จะถูกใจใครไม่ถูกใจใครทั้งหมดอันนี้คืออีกเรื่องนึงนะมันต้องบอกก่อนว่าบางทีเฮ้ยก๊อฟ ถูกใจก๊อฟ นะเพราะอะไรก๊อฟเป็นเซลล์นะครับ หรือนู่นนี่นั่นไม่ใช่คือผมเห็นพัฒนาการของเขาผมก็เลยมองว่ามันถูกใจแต่ลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกใจนะครับอาจจะแบบเฮ้ยแบรนด์นั้นดูแลดีกว่านู่นนี่นั่นไม่เป็นไรนะครับนี่ความรู้สึกของแต่ละคนแต่ผมกล้ายืนยันครับนะตรงนี้เลยว่า เขาพัฒนาขึ้นจริงๆนะครับ เรากลับมาที่ซิงค์ดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็แค่มาให้เครดิตเขาเท่านั้นเองนะครับ ก็ ตัวจอกลางนะครับ ถ้าถามผมเนาะ จริงๆอ่ะถ้าเกิดเราดูในรายละเอียดจริงๆนะครับมันมีหลายเวอร์ชั่นมากแบบตัวเลขมันเยอะนะครับผมยังจำไม่หมดเลยนะครับเอาเป็นว่าเราจำแนกเป็น3เวอร์ชันดีกว่า นะครับเวอร์ชันปี 2022 นะครับก็คือเวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันแรกเนี่ยหน้าจอกลางเนี่ยครับ จะมีแค่ เมนูนะกับอีกอันนึงเข้าไปก็เป็นเหมือนปุ่ม home นะครับ การที่เราจะเปิดวิทยุ โทรศัพท์ ฟังเพลงเราต้องเข้า home เนาะเราก็ไปจิ้มเอานะครับการที่เราจะเปิดกล้องรอบคันนะอันนี้มีผลที่สุดผมกล้าบอกเลยอันนี้มีผลที่สุดนะครับเกี่ยวกับที่ลูกค้าเรียกร้องมา คนที่ขับพวกที่รถที่มีกล้องรอบคันนะครับ การที่จะเปิดกล้องรอบคันต้องเข้าเมนูแล้วก็ไปจิ้มกล้องใช่ไหมครับ ต้องเข้าเมนูแล้วไปจิ้มกล้อง ซึ่งมันต่างกัน นะครับซึ่งมันต่างกันกับตัวใหม่ๆเนาะ มันก็จะดูแบบ หลายขั้นตอน และ การวางเรื่องของ เมนูในนั้นนะครับมันจะยาวอะพูดง่ายๆเนาะไฟก็อันนึงนู่นนี่นั่นก็อันนึงโอ้โหนาฬิกาก็อันนึงมันจะเยอะแยะไปหมดนะครับมันดูเยอะนะครับสำหรับลูกค้าในการใช้นะครับก็ลูกค้าบางคนเขาก็มีการที่เขาสุ่มสำรวจ สอบถามนะครับ เขาก็พัฒนามาเป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชัน2ก็เป็นปีพวกปี2023เนาะ นะครับเป็นปี2023ขึ้นมานะครับ ก็ ง่ายขึ้นเขามีเมนูลัดขึ้นมานะครับเมนูลัดก็คือมีปุ่มข้างล่างก็จะมีปุ่มวิทยุ มีโทรศัพท์มีแหล่งสื่อขึ้นมานะครับด้านบน นะตรงขอบบนก็จะมีเรื่องของกล้องเพิ่มขึ้นมาคือแยกลอยออกมาต่างหากเลยใครใช้กล้องจะได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะมันนั้นมันก็จะเหมือนเมนูแรกใช่ปะก็ตอนจะเปิดกล้องหน้าทีหรืออะไรทีต้องกดนู่นนี่นั่นนะครับ เขาก็พัฒนาขึ้นมาจาก feedback ของทุกคนแหละครับ ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นตัวนั้น ตัวนั้นก็จะเป็นเวอร์ชั่น ที่เป็นรถรุ่นผมใช้นะครับ2023จนมี feedback ขึ้นมาอีกนะครับก็มาเป็นปี2024 2024นี่ก็เหมือนปี2023ครับแต่ รูปไอคอนเนาะใช้คำว่าไอคอนรูปไอคอนดูทันสมัยขึ้นดูสวยดูสบายตาขึ้น นะครับก็ พัฒนาขึ้นมาเราก็มีมุมกล้องที่มากกว่า2ตัวแรก นะครับก็จะมีพวก side view ขึ้นมานะครับมีที่มองที่กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ เพิ่มขึ้นมา อันนี้คือจากรถ3เวอร์ชัน นะครับ ตอนนี้ปี2025ยังไม่มา <laughs> ยังไม่รู้เนาะในตัวที่เป็นกล้องรอบคันจะเป็นยังไง มีไหมไม่มีอะไรต่างนะแล้วถ้า ผมเห็นจาก Everest Sport ก็ไม่มีอะไรต่างนะแต่ว่าจากรุ่นอื่นยังไม่เห็นเนาะจาก Raptor ก็ไม่มีอะไรต่างนะครับแต่ยังเห็นไม่หมดก็รอดูนะครับแต่เอาเป็นว่านะวันนี้เปิดเวอร์ชันปัจจุบันก็คือใช้เวอร์ชันปี2024แล้วกันนะครับ ตอนนี้ ฟอร์ด ก็ปล่อยอัปเดตออกมานะครับ ใครที่เป็นปีเวอร์ชัน2022 2023 สามารถอัพได้เป็นปัจจุบันเลยนะครับ วิธีการอัพที่ ฟอร์ด ให้อัพก็คือเป็นแบบออนไลน์เลย คือลูกค้าใช้งานแล้วเปิดอัปเดตได้เลยนะครับ ก็ ท่านใดไปเข้าศูนย์อยู่แล้วก็ลองไปถามที่ศูนย์ดูครับว่าเขาทำให้ไหมนู่นนี่นั่นไหมเพราะมันใช้เวลานะครับ แล้วท่านจะไปนั่งรอกันอยู่ที่ศูนย์หรือเปล่านะครับ บางทีถ้าศูนย์งานเยอะๆ หรือว่าแบบไม่ได้นัดคิวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็ไม่ได้ทำให้หรอกนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาก็ให้ทำแบบออนไลน์ได้นะครับ ก็ลองคุยดูนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ใช้งานอยู่ใช้รถประจำนู่นนี่นั่นสามารถเปิดอัปเดตได้เลยครับ ทุกจอเข้าไปที่เมนู นะครับ เข้าไปที่เมนูปุ๊บ ให้ท่านกดไปนะครับ เลื่อนมาที่คำว่า อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ปุ๊บนะครับ เปิดคำว่าอัปเดตอัตโนมัตินะฮะก็ เลือกที่จะจิ้มนะครับ แล้วก็ใช้อัปเดตได้เลยเนาะ ลูกค้าผมอะผมให้ปิดอัปเดตอัตโนมัติไว้ทุกคนตอนคุณจะอัพคุณก็ไปเปิดนะครับ แล้วก็อัปเดตเนาะ ก็ต้องสตาร์ทรถ นะครับ พูดง่ายๆมันต้องใช้ไฟอะนะครับ ก็ต้องสตาร์ทรถแบตก็ต้องมีนะก็ง่ายที่สุดก็ขับไปทำงานนะครับ ขับไปต่างจังหวัดก็อัปเดตซะนะครับ มันก็จะค่อยๆอัพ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  หลายชั่วโมงอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับ เวอร์ชั่นของรถที่เราขับอยู่เป็นเวอร์ชั่นไหน อย่างของผม เป็นเวอร์ชั่น 23 เนาะ อัพมาเป็น 24 ก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมงเหมือนกันเนาะ หลายชั่วโมงเหมือนกัน แต่เราก็อัพเราก็ไม่ได้ดูหรอกครับ เอาจริงๆนะครับ ก็ ตอนแรกจะไม่อัพด้วย ไม่มีความอยากจะอัพเลย นะ เพราะว่าเวอร์ชั่นของผมกับเวอร์ชั่นใหม่ก็ต่างกันนิดเดียว แต่ถ้าไม่อัพอ่ะมันจะอัปเดตลูกค้าไม่ได้ มันจะแจ้งลูกค้าไม่ได้ นะครับ มันจะอะไรไม่ได้ ผลสุดท้ายก็ต้อง กัดฟันอัพทั้งที่ไม่อยากอัพเลยนะครับ แต่ก็อัพไปแล้วนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้เนาะ ก็ หลังจากอัพมานะครับ อันนี้ผมต้องแจ้งก่อนนะครับ หลังจากผมอัพมาเนี่ย หน้าตา ก็เป็นตัวปัจจุบันนะครับ เป็นตัวปัจจุบันเลย นะ แต่ว่า ไอ้กล้อง side view ก็ไม่มีนะครับ กล้อง side view ก็ไม่มีนะนั้นต้องเป็นรถตัวใหม่นะ ครับ ตัวพวกผมก็ไม่มี แต่ถามว่ามันสำคัญไหมก็เอาไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้มีผลกระทบจากการใช้ ก็เข้าใจว่า อันนั้นคือเขาก็ต้องมีมาเนาะแค่ได้อัพขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้าทุกท่านไปอัพดูนะครับ จะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นเนาะ ใครที่อัพแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงก็มาอัปเดตกันนะครับ พิมพ์อัปเดตกันได้ บางคนอาจจะสงสัยทำไมก๊อฟถึงไม่อยากอัพนะครับการอัปเดตซอฟต์แวร์หรืออะไรเนี่ยครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้งานปกติเนี่ยผมก็มองว่ามันก็คงไม่มีผล อะไรที่ต้องเสี่ยงมาก นะครับ มากเพราะว่า รถท่านก็เป็นปกติอัพได้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่ขึ้นที่ดีขึ้นนะแต่รถผมต่างกันออกไป นะครับหรือว่ารถหลายท่านนะครับที่ไปปลดระบบก็ต่างกันออกไป นะครับการอัปเดตซอฟต์แวร์หรือทำนู่นทำนี่เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่อะไรที่เราทำมาจะหายนะครับผมก็เลย ตอนแรกก็เลยไม่อยากทำนะครับ แต่ก็ มันก็ต้องทำนะครับ ก็ทำมานะ แต่ของผมที่ทำมานะครับก็ ไม่ได้มีอะไรหายผมแจ้งคำนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตที่ผมปลดมานะครับจะเป็นพวก tire pressure นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอะไรนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟ ท้ายก็ยังเต็มเหมือนเดิมพวงมาลัยเกียร์ก็ยังใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้ทุกอย่างอย่างเดียวที่ของผมหายไปคือหน้าลำโพงผมนะครับหน้าลำโพงไอ้ B&O ผมหายนะครับก็คือรูปเมนูด้านหน้า ตอนแรกของผมทำมาเพราะผมทำเป็นลำโพง Raptor นะ B&O หายนะครับแต่ตอนกดเข้าไปข้างในก็มันก็ยังมีรูปอะครับรูปที่เป็นแบบเกี่ยวกับการเลือกเขาเรียกอะไรครับ Equalizer ไหม ก็ไม่เก่งซะด้วย อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันเลือกเสียงมันไม่ถ้าเป็นเมนูปกติมันจะเป็น แหลมกลาง แล้วก็เสียงเบสใช่ไหมแต่ของผมมันจะมีหน้าเมนูที่แบบ ให้เลือกเล้าใจทุ้มเทิมอะไรสักอย่างอะนะครับก็ยังอยู่เนาะก็ไม่ได้มีอะไรหายนะครับแต่หน้าเมนูผมกลับไปจากคำว่า B&O กลับไปเป็นคำว่าเสียงเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ ก็อันนี้ก็มาแจ้งเนาะเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนที่ไปปลดระบบมาลองโทรถามก่อนนะ ลองโทรถามก่อนนะครับ ที่จะมาบอกเนี่ยคือสมมุติว่า เฮ้ยเราอัพแล้วมันหายอ่ะเขาดูแลเรายังไง ลองโทรไปคุยก่อน ถ้าเกิดเขาบอกเขาไม่ดูแลแล้วเราก็ต้องพิจารณาดูว่าเราจะทำยังไงเราจะอัพให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วตัดตรงนั้นทิ้งเอาไปจ่ายตังค์ใหม่หรือยังไงนะครับอันนี้ผมไม่รู้ ช่างที่ทำพวกนี้โอ้โหเยอะเยอะเป็นตับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ระบบเดียวกันทุกคนไหม นะ ผมก็ไม่รู้ว่าใช้ระบบเดียวกันทุกคนไหมเพราะ มันมีรถที่เข้ามาที่ศูนย์แต่ไม่ได้เกี่ยวกับอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับเป็นไม่ได้อัปเดตไอจออันนี้นะตั้งแต่อัปเดตอันก่อนหรืออะไรหายปุ๊บลูกค้าไม่โอเค มันก็จะเป็นปัญหานะครับ ต้องบอกก่อนนะศูนย์นะครับ ถ้าเขาอัพ ทำแก้นู่นนี่นั่นนะครับ ถ้ามันหาย เราทำอะไรไม่ได้ เพราะไอ้พวกนี้มันคือของข้างนอกอ่ะ ยกเว้นเราเลือกที่จะไม่ทำเลยนะครับ ทุกอย่างการทำอะไรขึ้นมามีความเสี่ยง เนาะ มีความเสี่ยง ปลดระบบ ก็ต้องมานั่งเสี่ยงอย่างนี้อีก ปลดระบบก็ต้องเสี่ยงอีก ถ้ามันนู่นนี่นั่นมีปัญหา ก็ไม่มีการรับประกันก็ต้องซ่อมเองจ่ายเองนู่นนี่นั่นนะครับ แต่หลักๆเลยผมว่า คนที่ขับรถเดิมๆที่ไม่ได้ปลดระบบมาอัพได้เลยครับ อัพได้เลย สมมุติว่าวันนี้เฮ้ยฉันจะไปพัทยา สมมตินะ เราขับรถได้จากกรุงเทพไปพัทยาแม่งชั่วโมงกว่าเว้ย เกิดนู่นนี่นั่นอัพไปเถอะครับ ดีไม่ดีก็ มันอาจจะช่วงทริปที่คุณไปเที่ยวกลับมาทุกอย่างมันก็อาจจะใหม่แล้วก็ได้ นะแต่ก็อย่าไปอัพในที่ที่มันแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไกลๆสัญญาณเน็ตไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่านะครับ เอาก็เป็นในสถานที่ที่มันดูแบบปกติแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมก็เชื่อได้สมัยนี้ ตัวเมืองหรือ แทบจะทุกที่อะครับ มันครอบคลุมหมดแล้วล่ะนะครับ ยกเว้นเราไปแบบ อยู่แบบเข้าป่าเข้าเขาไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะเสี่ยงนิดนึงนะครับ ก็ ตอนจะอัพก็ดูแล้วกันแต่ว่าอัพได้นะครับ แล้วก็หลักๆเลยลูกค้าที่ไปปลดระบบทั้งหลายทั้งแหล่มาโทรไปถามมาก่อนว่าเฮ้ย ถ้าพี่ อัปเดตแล้วมันหาย เราหลังการขายไหมนะครับ เราก็จะได้รู้ด้วยว่าร้านที่เราติดมีบริการไหมนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันหายจริงๆ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินทำจะได้ประกอบการตัดสินใจได้ไม่ใช่จิ้มไปแล้วปุ๊บมันหายปุ๊บจบเลยถูกปะเพราะว่าผมเชื่อได้ว่าบางคนนะตอนไปอัปเดตซอฟต์แวร์ ไปปลดระบบมาครับ บางคนไม่ได้ถามหรอกว่าเขาดูแลอะไรยังไงจ่ายเงินแล้วก็จบใช่ไหม แล้วยิ่งตอนนี้มาเป็นอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นอัปเดตระบบใหญ่ด้วยนะครับก็ลองดูนะครับนี่ผมก็อัพมาแล้วแล้วก็มาแจ้งนะครับ ของผม ไม่หายนะครับ ยังมีทุกอย่างหมดเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดู แป๊บนึงนะครับ ผมอยู่บนนี้อยู่นี่ อันนี้เดี๋ยวผมขอถือกล้องก่อน นี่อันนี้คืออันใหม่เห็นไหมจอใหม่ นี่นะครับ ไอ้นี่ก็ไม่อัพนะครับไอ้นี่อัพ ที่เขาปล่อยอัพนี่เฉพาะ เวอร์ชั่น2นะปี2023ขึ้นปี2024นะครับไอ้จอ8นิ้วไม่ได้อัพนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ซีเรียสเนี่ยมาให้ดูนะ ครับ เห็นปะ ยังอยู่ทุกอย่าง ระบบที่ทำนี่ยังอยู่นะครับอยู่ครบนี่ระบบกระจายกำลังยังมีนะครับเดี๋ยวถือให้หน่อยตากล้องถือให้หน่อย ถือตรงจอกลางให้หน่อยเดี๋ยวจะจิ้มให้ลูกค้าดู นะครับ นี่เห็นไหมหน้าเมนูนี่แต่อันนี้ต่างกันนะถ้าเป็นเวอร์ชัน2นี่ตอนกดกล้องอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะ เวอร์ชันใหม่ทำไม่ได้อย่างนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เห็นไหมก็ยังใช้งานเป็นอย่างนี้อยู่นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหม ไม่หายนะครับที่ทำกับผม ใครที่ทำพวกระบบอย่างนี้กับผมไปนะครับแม้มันจะน้อยนิดก็เถอะเพราะผมไม่ค่อยให้ทำนะครับแต่ก็อยากจะบอกให้รู้ว่าผมทำก็ไม่หายนะครับเนี่ยแต่เห็นป่ะคำว่าเมนูเครื่องเสียงของผมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู แต่ก่อนมันจะเป็น B&O นะ นี่ครับ นี่หน้าของทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่ว่ามันอีกอันหนึ่งมันเป็นหน้าไหนวะ จำไม่ได้ด้วยไม่ค่อยได้เข้าด้วย นี่ อันเนี้ยของเนี่ยมันเหมือนในอันเนี้ยที่ของผมมันไม่เหมือนนะเห็นปะผมก็มาอยู่ตรงนี้ ก็มีอันนี้ที่หายไป ไม่เป็นไรครับหายไปแล้วก็ทำใหม่ ไม่ทำก็ได้จริงๆมันก็เปิดได้ปกติแหละ ครับเห็นไหมอ่ะก็ลองคุยกันดูนะครับกับร้านว่าเอ้ยร้านเนี่ยเราทำแล้วเป็นยังไงนะครับอย่างของผมก็ เราก็เลือกทำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุดเท่าที่เราหาได้ครับ ดีที่สุดเท่าที่พวกเราหาได้นะครับยังไงก็ ฝากติดตามช่องก๊อฟไปด้วยนะครับเปิดกระดิ่งไว้เนาะตอนมีอะไรก๊อฟก็จะได้มาอัปเดตนะครับนอกจากขายรถนะครับก๊อฟก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้ฟอร์ดนะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อได้ครับว่าที่ได้ขับรถนะครับฟอร์ดนะครับไม่ใช่รถตัวเองนะ ผมว่าผมก็ขับเป็นต้นๆนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสไปส่งรถลูกค้าเนี่ยนะครับที่ขับไปส่งผมว่าไม่ต่ำกว่า200คันน่ะ Next Gen อย่างเดียวนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ลูกค้าเราอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็เฉลี่ยได้เลยครับผมเกินครึ่งแน่นอนที่ส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าตีไปลูกค้าในกรุงเทพสัก100ที่มารับที่โชว์รูมสัก100คันส่งต่างจังหวัดถึง200อยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูนะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับออกรถไปแล้วต้องการแต่งต้องการจะทำอะไรพวกอย่างนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือท่านใดต้องการจะซื้อรถนะครับแล้วต้องการข้อมูลนะครับก็ยินดีให้บริการนะครับก็จะแจ้งทั้งหมดแหละนะครับอันไหนทำแล้วเป็นยังไงผมถึงบอกนะครับระบบอ่ะลูกค้าที่ทำพร้อมออกรถกับผมไปอ่ะน้อย นะครับน้อยแต่ก็มีทำนะครับแล้วก็ พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเราเปลี่ยนเราก็ดูแลให้หมดทุกอย่างเนาะนะครับยังไงก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก็กราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ